ก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะมา
อ๋อ ว่า อาจ้างไอ้มอนไอ้มอนมัน
ไลฟ์ แปลงนากลุ่มวิสาหกิจ
ไล่พร้อมดำไปเลยไอ้มอน
ชุมชนสานสายใยใจไทยทุกภาค
เฮ้ยมาคุยโทรศัพท์หน่อย
เกษตรอินทรีย์ชีวีปลอดภัยนะครับ นี่คือแปลงนาที่เพิ่ง ปักดำเมื่อวานนะครับ
ไล่ละ1,200ก็ทั้ง ทำก้าไถอะไรพร้อม ก้าพร้อมเพาะพร้อม ไถพร้อมดำพร้อม
นี่ก็หว่านแล้วนะครับ
นี่แหละให้ มอน ติดต่อแล้วเรียบร้อย
คือ
เอาก้าอะไร
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ จะเป็น
ใช่
วัน
นะว่ามันสบายกว่ากันไหม
ที่ทางบ้านเรียกว่าลงแขกนะครับลงแขก
เอาทำกันรวมโอ้ยไม่นอน
ทำนา นะครับ
คุยกับใครสุพรรณหรืออมร
วันนี้ก็เป็นวันเตรียมงานนะครับ
เอา สุชาติไปคุยด้วย
ว่า เอามาโชว์
นี่นะครับ
40 ถาด
กำลัง เตรียมสถานที่นะครับ
โอ้ยถุงเดียวก็พอ
บอล ไม่เอา
อุ้ยถุงใหญ่เลยเป็นกระสอบปานนะ
ปากคงไปยังไงนะ
นี่มาไลฟ์สดเฮาโซพุงเนี่ย ก็ ซอปุ๋ยหนึ่งก็สามถุง
อันนี้ก็เตรียม
สามถุง
ธงชาติ
แปลงไว้แล้วนะครับ
จะได้สองหนึ่งตัน
ธงชาติต้องมีสองอัน
มีอันเดียว
แล้วก็สีฟ้าไปปากกันนู้น
ก็เอามาจาก10 ถุงรถ10ถุงปุ๋ยนะเพื่อไว้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีสมาชิก กลุ่มวิสาหกิจของเรานะครับ
อ๋อนะ เดี๋ยวค่อยใส่เสื้อ
ทุกกลุ่มนะครับ
ค่อยอันยังเอายัง
จะมาร่วมลงแขก
อันนี้ธงชาติเธอเนี่ย
ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
เอ๊ะ ก็บอกไอ้นั่นวชวทรนี่ก็สกนี่
มาหว่านข้าว ทำนานะครับที่
คงไว้เหมือนเดิมอยู่
โคกหนองนานะครับ
ปีพันปีพันแสนปีเนี่ย
กลุ่ม วิสาหกิจชุมชนนะครับ สานสายใยใจไทยทุกภาคนะครับเกษตรอินทรีย์ชีวีปลอดภัยนะครับ
สถานที่พร้อม
ล้อกัน
รอคน
ตอนนี้คนก็ เตรียมกัน
สถานที่พร้อมรอคนค่ะ
ตอนนี้มีอะไรก็ใส่ไปก่อนเห็นไหม
เฮ้ย ไอ้พปลมันอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
อ๋อไม่ต้องไป
ไม่มันต้องเอาฝั่ง
อะไรมา
เอาธงเหลืองมามอนเอาธงเหลืองมาฝั่งนี้ เออมึงเชื่อกูไว้ฝั่ง
ขวาอะไรน่ะ
เอาก็ขวาเราไง
ก็ขวาก็ขวาแล้วก็ฝั่งโน้นนะก็หันหน้าไปงั้นนะ
ทางเข้ามานะครับนี่ก็
ไม่
เป็น
ขวาซ้าย
หันไปหัน
โคกหนองนาของเรานะครับ
อันนี้เปลี่ยนอันนี้ไปไว้โน่นเอาโน่นไว้นี่
เดี๋ยวอีกสักพัก จะเข้าไปใน โคกหนองนาข้างในนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ